สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ วันตอนนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็น Pool Villa นะครับ ผมยังอยู่แก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ทนะครับ ตอนนี้เป็น Pool Villa ของหลวงพี่เขานะครับ นี่ครับ ดู
โอ้
สระน้ำนี่อย่างใหญ่นะครับสระน้ำนี่อย่างใหญ่เลย ลึก ลึกเท่าไหร่ เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ
อ่ะ เมตรห้าสิบอ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับหลวงพี่กันเลยดีกว่า ว่าอะไรเป็นอะไรนะ มา มานี่อ่ะ นี่ พาดูห้องก่อน
มา
มา
ในบ้านนี่ก็ไปโต๊ะกินข้าว
อ่าโต๊ะกินข้าวยาว เอาข้างนอกก่อนเลย อ่ะ ข้างนอกนี่คือโต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าว โต๊ะทำอาหาร
นั่งเล่น อ่า
โต๊ะปิ้งย่าง
อ้าวมีครัวปิ้งย่างอยู่นู่นด้วย
มีแถมน้ำขังถังน้ำแข็งกินน้ำแข็งแช่
อ๋อ นี่นี่นี่มีถังน้ำแข็ง
แขกก็จะได้น้ำแข็งยูนิคเต็มถัง
อ่า
ประมาณประมาณสี่สิบโล
อ่า
แล้วก็น้ำแข็งโม่ประมาณประมาณสี่สิบโลมั้ง
เอออ่ะ
นี่ก็
เข้าไป อืม
เข้ามาอันนี้มันก็จะเป็น
ปั๊บ
อันนี้เป็นห้องเหมือนห้องคาราโอเกะห้องแขก
อ่าพอเข้ามานี่ขวามือก็เป็นห้องเหมือนห้องรับแขก อ๋อ ตรงนี้เป็นคาราโอเกะเลย
อ่ามีมีคอมเล่นคาราโอเกะมีลำโพงเปิดทีวีจอใหญ่หรือว่าใครจะชอบเล่นสมัยก่อนวินนิ่งวินนิ่งก็ต่อจอเอา
นี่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  อ๋อนี่ ฮะ อ๋อ
มีแอร์มีอะไรครบ
อ๋อ นี่ตรงนี้หมายถึงว่าเรามองเห็นสระน้ำอ่า เด็กเด็กเล่นสระน้ำมันก็เจอมองเห็น
อ่า
มองไปข้างหน้าประตูหน้าต่าง ไอ้ไอ้ไอ้กระจกก็มองเห็น
ม่านก็ปิดได้แต่ปกติ
อ่า อ่ะ มา
ห้องนอนห้องแรก
ห้องแรก
อันนี้ห้องใหญ่สุด
อ๋อ นี่ห้องใหญ่สุดสองเตียง
อ่าก็จะ สองเตียงเตียงห้าฟุตสองลูก
อ๋อเตียงห้าฟุต
ก็นอนได้สี่คน
อ๋อ
มีแอร์มีห้องน้ำในตัว
อ่ะ มาดู ก็เหมือนเดิมนะครับ มี เอ่อ หน้า กระจก
อ่า
มองเห็นข้างนอกไอ้นะมองเห็นคุณครูเล่อยู่
อืม
อ่ะ
อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำ
เอามาดูห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำส่วนตัว
นี่ห้องห้องนี้คือห้องนี้มีห้องน้ำ
ในตัว
ในตัวเออ
มีน้ำอุ่นมีอะไรครบ
นี่ครับ ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้
มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีอะไรครบทุกห้อง
อ่ะเครื่องทำน้ำอุ่น อ่ะ นี่ครับ ไปต่อไปต่อ
มาห้องนี้ห้องนี้ก็เล็กน้อยหนึ่งแต่ว่าเตียงไซส์เท่ากันเป็นเตียง
อ่า ห้าฟุต
ห้าฟุตสองสองลูก
อ่า เตียงห้าฟุต
อ่าก็มีแอร์มีอะไรครบ
นี่ เตียงห้าฟุต
อันนี้ก็ข้างหลังก็จะเห็นนอกบ้าน
อ่ะ นี่
อ่า
อ๋อ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ มองจะมองเห็น
หลังบ้าน
ข้างหลัง ข้างๆบ้าน อ่า
อันนี้มันจะไม่มีห้องน้ำในตัวเพราะเนื้อที่ไม่พอ
อ๋อใช่
ห้องน้ำเลยจะมาอยู่ข้างนอก
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมนะ
แล้วอย่างห้องน้ำตรงเนี้ยถ้าเกิดในห้องน้ำเต็มคนก็จะสามารถมาเข้า
อ๋อ อ่า ใช่อันนี้ห้องน้ำรวม
ประโยชน์คือ อ่าเหมือนห้องน้ำรวมนั่นแหละ
อ่า ห้องน้ำ
ถ้าเกิดในบ้านเต็มก็มาเข้าห้องน้ำรวมได้
ใช่ห้องน้ำรวม สาธารณะก็ จะเป็นอย่างนี้
อืม
อ่า อ๋อ ห้องโถงก็จะมีตู้เย็นตรงนี้ไว้บริการ
อ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำสูตรพิเศษ
อ่า
อ่า
สูตรอะไร
สูตรพิเศษ แช่เย็น
อ๋อแช่เย็น อ่า โอเค
เดี๋ยวจะทำบริการลูกค้าใครกินไปก็เท่าไหร่ก็ว่าไป
รู้เรื่อง กำลัง อ่า กำลังฮิต กำลังฮิตเออ
อ่าเดี๋ยวจะทำ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้อันนี้ก็คือ
เอา เอาวะมาวางไว้ยั่วน้ำลาย <laughs>
อันนี้ก็จะพวกแช่ผักแช่อะไรของสด
เออ
ของสดเราจะให้แช่ข้างนอกเพราะว่ามันตู้เย็นมันเหม็น
อ๋อใช่
แช่น้ำแช่ไวน์แช่อะไรเงี้ย
อ่า
อ่า ขนมอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ตรงนี้ อ่ะ เตียงเท่ากัน
เท่ากัน
ขนาดเตียงนี่คือสิบห้าฟุต เอ้ยไม่ใช่ห้าฟุตเออห้าฟุต
ห้า เออห้า สองสองหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
อ่ะ อ๋อ เอ้ย หลังนี้ก็คือห้องใหญ่ เปิดไฟหน่อยนี่ห้องน้ำก็
อ่า อันนี้ เหมือนกัน
คล้ายๆกัน เหมือนกัน
ใช่
นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีห้องน้ำสุขภัณฑ์ก็จะ
มีแอร์ทุกห้องเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้อง
อ่า นี่ฮะ อุ้ยอุ้ย อ่า เหมือนกันครับ ห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถง กระจกก็จะมองเห็นข้างนอกนะ อ่ะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อ โอ้ นี่มาห้องครัว ห้องครัวนี่
ข้างหลังก็จะเป็นห้องครัว
สุดยอด
ก็จะมี ถ้วยจานชามหม้อซึ้ง
โอ้ นี่ พร้อมเลย มาแต่ตัวนี่กับ
แค่เอาเอาของสดมา
อ่า วัตถุดิบมา
อ่ามีเตาแก๊สให้
โอ้นี่พร้อม
ซึ้งนึ่ง
กระทะซึ้ง โอ้โห ยังไม่ทำอะไรเลยซึ้งเลยเอ้ย <laughs> อ่ะ มีซึ้ง มีซิงค์อ่างล้างจาน มีครก
มีครบอ่ะเหมือนอยู่เหมือนบ้านตัวเองอ่ะมีของครบ
เอ อ มีเขียง
ใช่
โอ้ หม้อไห
อ่าไม่มีเครื่องปรุงกับเอ่อของสดอย่างเดียว
อ่า
อันนี้ก็การน้ำร้อน
โอ้ มีอ้าว
มีไมโครเวฟ
อ้าว มีกาน้ำร้อน
มีหม้อหุงข้าว
มีหม้อหุงข้าว
อ่าทำให้
เออ
อันนี้ยังไม่มีแอร์อ่าห้องครัวมาอันนี้มาอันนี้มาห้องลับ
นี่คือห้องครัว อ่ะ หลุด อ้าว เฮ้ย มีห้องลับด้วย
ใช่
ไอ้ยะ เออ
ห้องลับ ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวเข้าห้องน้ำข้างนอก
โอ้ โอ้หูย นี่ห้องใหญ่
อันนี้ห้องใหญ่สุด
เหรอ
ห้องใหญ่สุดเลย
หูย
อันนี้
อันนี้ก็เหมือน เหมือนการเตียงห้าฟุต
ใช่ห้าฟุต
โอ้ย อันนี้ อันนี้กว้าง
ว่าอันนี้มีจอทีวีมีตู้เย็นในห้องมี
แอร์สองตัว
sofa bed sofa bed ก็คือปรับนอนได้
อื ม อ๋อ
อ่า
แล้วทำไมห้องนี้ใหญ่ มาอยู่ตรงนี้
คือเนื้อที่มันเหลือ
อ๋อก็เลย
คือโฉนดโฉนดมันเป็นสามเหลี่ยม
จัดซะ อ๋อ
ข้างหลังนี้มันก็จะเหลือก็เลยทำทีเดียวแต่ว่า ไม่ได้ทำห้องน้ำด้วย
อะไรทำไมตั้งตั้งชื่อว่าห้องห้องลับ
ฮะก็มันอยู่ข้างหลังไง
อ๋อเลยลับ
อ่ามันแยกแยกจากตัวบ้าน
เหรอ
ห้องเนี้ยปกติขายอยู่สองพันห้า
อ๋อ อ๋อ
เออเอาสองพันนั่นก็ปล่อยได้
อืม
อันนี้มันมันอก
ห้องลับ
ปิด
แหมไอไอเราก็ คิดว่าเป็นห้องเชือดเลย <laughs> โอ้นี่
ก็ได้
เออ ผมเห็นไอ้นี่ชอบ ดูครับ ปลั๊กไฟที่มี ยู เอส บีพร้อมเลยนี่
ใช่ เอา support เอา support ลูกค้า
เอ้ยสบายเลยนะเสียบ
อันนี้อันนี้บอกให้บอกให้ช่างทำเพราะว่าผมอยากได้แบบนี้
เออ
เดี๋ยวนี้ใครเขาไม่ต้องพกอะแดปเตอร์แล้ว
ใช่นะ เจอ
เฮ้ยดูไฟดูไฟ
พวกมาสาย
ดูไฟปิดปิดปิดปุ๊บสีอะไรปึ๊บปึ๊บสีอะไร
อ่ะอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย
ปึ๊บสีอะไรเออทุกอัน
เอ้ย เหรอ
มันสลับได้สามสี
เหรอ
ใช่
ไอ้ยะ
สามสี
โอ้โห มีมีของเล่นให้เล่นด้วยเออ
อ่า จะพังเปล่าก็ไม่รู้
เอ้ย
อ่า
โอ้สุดยอด
หมดแล้ว ทีนี้ก็เป็นที่ทำอาหารที่นั่งเล่น
อ๋อ ตรงนี้ฮะ
เล่นไพ่ก็ได้
เฮ้ย <laughs> อ๋อ เนี่ยครับ พอ ทางฝั่งทางนู้นก็จะเป็นโซนนี้เป็น Pool Villa หมดเลย ถ้าเราวิ่งรถไปก็นู่นเลยครับ เป็นสนามเฟนบอล เป็นเข้าไปในตัวรีสอร์ทนะ
ตรงนี้เดี๋ยวจะทำโดมเต็นท์
เหรอ
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเต็นท์ต้นหน้าไปที่หลัง
เอาไว้ทำอะไรตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
นี่ต้องต้องทำวิวออกไปนู่นมองเห็นทางนู้นเลยอะ
มองไม่เห็นเดี๋ยวต้องต้นไม้ต้นนี้
ตัดตีตัดนะ
ฝนตกใหม่ๆตรงนี้จะสวยนี่หมอกเต็มเขาเลย
เดี๋ยว เหรอไหนนะ เหรอ
เวลาฝนตกใหม่ๆอย่างเงี้ยมันจะ
สุดยอด
สวย
อืม
ตรงนี้จอดรถได้สี่คัน
โอ้โหนี่จอดรถโล่งเลยอ่ะมอง
เดี๋ยวจะทำโรงจอดรถแล้วเพราะว่านัดช่างไปแล้ว
ร้อนใช่ไหม
มันร้อน
ใช่ อ่ะ มาข้างหน้า ข้างหน้าก็จะสไตล์แบบนี้นะ นี่นี่นี่มองเห็นนะ เห็น อ่ะมาดูสระน้ำบ้างดิ เด็ด สระน้ำ นี่มาดูสระน้ำ
แต่น้ำอันนี้ยาวยาวประมาณหกเมตรครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาอะไร นี่
ยาวประมาณหกเมตรครึ่งกว้างประมาณสามเมตรยี่สิบ
ยาวหกเมตร อืม
ลึกตรงหัวนู้นลึกร้อยร้อยยี่สิบมาตรงนี้เมตรห้าสิบ
เหรอ
ตรงนู้นร้อยยี่ slope มาร้อยห้า
โอ้ยแต่แต่ดูมันเหมือนลึกเลยนะ
ร้อยห้าสิบนี่แค่นี้
เหรอ
แค่ปาก
เหรอ
ประมาณร้อยห้าสิบ
โอ้โหตรงนี้ก็เล่นชิลๆนะตรงนี้
ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าจะเอาโต๊ะสนุกหรือโต๊ะพูลมาลง
เออ โอ้โห
นี่ก็ไฟก็เปิด
นี่ นะนี่ครับ ดูบรรยากาศ ถ้าเรามามุมมุมนี้ก็จะ
ครับ
นั่งแบบเนี่ยคุณครูเล่ก็จะนั่งชิวๆตรงนี้ ดู เล่นน้ำนะ ตรงนี้ สุดยอด
เอ่อผมไม่แน่ใจว่าผมติดต่อได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนนะครับถ้าได้ยังไงเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ
นี่ ตามนี้เลยครับ
ครับ
ใครสนใจก็
ครับ
อ้าวโทรศัพท์อยู่
ครับผม อ่าใช่ครับ
ใครสนใจก็ ติดต่อที่ สิทธิ์หรือว่า
เลขอะไรนะฮะโทษนะ P ศูนย์
ที่แก่งกระจานริเวอร์ได้เลยนะครับ โอเคครับ
ห้าห้าตัวใช่ไหมครับ
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
อ่าเอ่อร้อยห้า
พูลวิลล่าของหลวงพี่นะครับ